อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งหรือว่า คนชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่เขาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ขายเนี่ยก็ให้มันกินวันละไม่กี่บาทแต่เวลาขายก็ได้เงินกลับมามากเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานเราได้บุญเป็นร้อย
มองออกไหมคะ ออกไหม จะผ่านแล้วนะ ผ่านไปเลย ก็สรุปว่าเรา ทำบุญกับสัตว์เนี่ยได้บุญเป็นร้อยจริงๆถ้าเราเชื่อพระพุทธพจน์เชื่อคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย แม้แต่เศษอาหารนะฮะน้ำล้างจานล้างอะไรเนี่ย เราเดินไปเทตรงมุมบ้านไกลๆหน่อย เราแบ่งโซนนี้เลยอันนี้เป็นแคนทีน ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยนึกออกไหมแล้วบอกกับเขาว่าเธออยู่แถวนี้นะเธออย่าไปกวนฉันในบ้านนะ มดเอ๋ยอย่าไปกัดอย่าไปทำอะไรในห้องฉันนะอ่ะ
แมงสาบหนู
แค่เศษ แมงสาบแมงเสิร์ฟอะไรมากินตรงนี้แล้วอยู่แถวนี้นะลูกอย่างเงี้ย เราก็อยู่ร่วมกันบ้านตั้งกว้างนึกออกไหมเราจะอยู่คนเดียวได้ยังไงก็แบ่งให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่บ้างแต่ว่าอยู่กันแบบเป็นส่วนเป็นสัดส่วนไม่รบกวนกัน ถ้าจิตใจเราดีงามเนี่ยสัตว์เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะ แต่ถ้าเราจิตใจเหี้ยมโหดคิดแต่จะฆ่าเขาเนี่ยเขาจะแกล้งเรามากเลย นะฮะ เอาต่อไป ทำบุญกับคนทุศีล คนทุศีลหมายถึงศีลห้าไม่ครบ นะคะศีลห้าไม่ครบได้บุญ
เป็นพัน
เป็นพัน ได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ย
10 เท่า
10 เท่า ทำไมเป็นอย่างนั้น อ่ะช่วยตอบ
อย่างยกตัวอย่างเช่น เราจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยเราไปขอให้ หมาที่เราเลี้ยงเนี่ยมาช่วยเราจัดโต๊ะจัดเก้าอี้เตรียมน้ำเตรียมอะไรมันก็บอกว่ามันทำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าไปขอคนผิดศีลที่เป็นเพื่อนบ้านเราให้เขามาช่วยก็ยังช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นทำบุญกับคนผิดศีลก็ได้บุญมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน
นึกออกไหมคะ
หรือว่าเราหกล้มในบ้านเนี้ย กระดูกหักเราก็บอกให้หมามันขับรถไปส่งเราไม่ได้ใช่ไหมคะแต่คนทุศีลนี่ก็ช่วยเราได้
เพราะนั้นหลายคนเข้าใจผิดไม่เลี้ยงคน แต่เลี้ยงหมาแทน อันนี้ระวังให้ดีนะฮะ เวลาคุณไปโรงพยาบาลคุณต้องให้หมาขับรถไปให้ <laughs> จะต้องมีโรงเรียนฝึกหมาขับรถแล้วนะ บางทีก็เลี้ยงแต่แมว นะคะ ก็จริงๆแล้วเลี้ยงคนเนี่ย อย่างที่บอกไงเราเลี้ยงคนคือนางหนึ่งแต่เราอาจจะไปได้ผลจากนางร้อยนู่นก็ได้ เลี้ยงไปเถอะนะ เลี้ยงอะไรได้ช่วยใครได้ช่วยไปเถอะ พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้นะซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะแต่ไม่ใช่แปลว่านักบวชอยากได้อะไรจากคุณนะแต่มันเป็นสัจธรรมคือ เวลาไฟไหม้บ้านเนี่ย ไฟไหม้บ้านเราเราก็เก็บของติดตัวแล้วก็โดดออก ที่เหลือไฟไหม้หมด สิ่งที่ติดตัวเราไปเนี่ยฮะคือสิ่งที่เราได้จริงไหม เพราะฉะนั้นทรัพย์สินในโลกนี้นะถ้าคุณเอาไปทำบุญ อันนี้ฮะจะเป็นของคุณ ที่เหลือเป็นของคนอื่นนะ เข้าใจไหมเพราะนั้นหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจ หาเงินลูกเดียวฮะฝากแบงก์โอ้โหเฝ้าดูแต่บัญชีตัวเลขเพิ่มนึกออกไหม มันมากแล้วไม่ยอมแจกจ่ายไม่เคยให้ใครไม่เคยช่วยเหลือใคร ไม่เคยแจกจ่ายใครเนี่ยอันนี้คุณกำลังคิดผิด พอตายไปปุ๊บเนี่ยเป็นของคนอื่นเลยฮะ ที่มีข่าวว่ามีคุณหมอคนหนึ่งเนี่ยใส่ชุดขาวนะ จะไปปฏิบัติวิปัสสนา ขับรถไปแต่คงไม่ได้พักเกินมันง่วงสุดขีดนะ ฟืบรถ10 ล้อตายคาที่ คุณพ่อไปเปิดดูเงินในแบงค์60 ล้าน มีเงินตั้ง60 ล้าน ไม่ทันได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารไม่ทันได้ร่วมบุญบวชนั่นบุญนี่ช่วยคนตาบอดแล้วไม่ได้ทำสักอย่างมัวแต่ทำงานทำงานงงนึกออกไหม
ช่วยคนจน
แล้วขนาดจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยที่จริงมันเหนื่อยขนาดนี้น่าจะจ้างคนจนๆให้ได้ขับรถให้จริงไหม คือเขาก็มีเงินเดือนเราก็ได้นอนหลับไปเลย ไปถึงวัดก็สดชื่นก็ได้ปฏิบัติวิปัสสนาแต่นี่ก็ขับเองนึกออกไหม ตูม60 ล้านไม่ได้เป็นของตัวเอง นึกออกไหมคะ ทีนี้พอพูดเรื่องนี้แล้วสิ่งที่คุณอาจจะคิดก็คือเอ๊ะสงสัยภิกษุณีนี่จะให้เราเอาเงินมาทำบุญเยอะๆมั้งอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเพื่อป้องกัน <laughs> ก็จะสอนว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอย่างนี้อันนี้สอนไว้ในพระไตรปิฎกนะฮะปัตตกรรมสูตร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสุตตันตปิฎกนะฮะเป็นอังคุตตรนิกาย จตุกนิบาตเล่มที่35นะคะข้อที่61คุณไปเปิดดูหลักฐานได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า กุลบุตรเนี่ยทำงานมาด้วยความเหนื่อยยากนะเหงื่อโทรมกายเหน็ดเหนื่อยมากเนี่ย เมื่อได้เงินมาแล้วเนี่ยควรจะใช้เงินอยู่4อย่าง พระเจ้าสอนให้ใช้เงินเลยนะ1ควรจะเอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงดูตนเองและบริวารให้เป็นสุขก่อน2
เลี้ยง 2ต้องเอาไปบำบัดอันตรายจากไฟไหม้จากน้ำท่วมจากโจรปล้นเป็นต้น 3ต้องเอาไปทำพลีหรือการสงเคราะห์ 5 ญาติ
อีก 5 อย่าง4
4เงินเหลือแล้วถึงจะเอาไปทำบุญกับนักบวช ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนว่านักบวชนั้นต้องมีคุณสมบัติคือ 1มั่นอดทนและสงบเสงี่ยม
เว้นไกลจาก
2เว้นไกลจากความมัวเมาประมาท 3หมั่นฝึกฝนตนขัดเกลากิเลสและระงับกิเลสด้วยตนเอง
ฟังให้ดีนะพระพุทธเจ้าสอนให้เราพอเราได้เงินเนี่ยให้เอาไปใช้จ่ายอยู่4ทางด้วยกัน แต่ขึ้นต้นอันดับแรกต้องเอาเลี้ยงดูตนเองและบริวารให้เป็นสุขก่อน และอันที่2เอาไปบำบัดอันตราย
3ทำพลีหรือสงเคราะห์5 อย่าง
5 อย่าง 4ถึงจะทำบุญกับสมณพราหมณ์พระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าภิกขุภิกขุณีแต่ใช้คำว่าผู้สงบบาปผู้ลอยบาป
4
จะเป็นใครในลัทธิศาสนาของคุณก็ได้เอาไปทำได้แต่บอกลักษณะไว้ด้วยเพื่อให้คุณไม่ต้องอึดอัด ถ้าคุณเจอนักบวชประเภทที่1เขาเว้นไกลจากความมัวเมาประมาทนะฮะ2เขาอดทนและสงบเสงี่ยม3เขาฝึกตน นะขัดเกลาตนดับกิเลสตนอยู่ผู้เดียวเนี่ยอันเนี้ยเอาไปทำกับคนคนนี้ นะฮะทีนี้การทำพลีคือการสละไปเลยเนี่ยทำพลีได้5อย่างมีอะไรบ้าง1ยาติพลี สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยคุณต้องช่วยญาตินะฮะคุณต้องช่วยญาติคุณมีเงินมีทองคุณอย่าใจดำนะ
สงเคราะห์ญาติ
ถ้าคุณนะเป็นคนขี้เหนียวนะ ไม่ให้พี่ไม่ให้น้องไม่สละไม่ช่วยเหลือพี่น้องนะคุณคิดผิดนะฮะเพราะคุณจะกลายเป็นคนที่มีเงินแล้วทุกข์ใจนึกออกไหม
เหงา
คุณจะมีเงินแต่มันไม่สุขอ่ะ คือมันจะมีเรื่องติ๊บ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 ที่มันกระทบกระเทือนใจให้ไม่สบายใจ คุณจึงต้องไปร้องเพลงในคาราโอเกะอย่างโหยหวนเพื่อกลบเกลื่อนสิ่งนี้เข้าใจไหม คุณจึงต้องดริ้งเหล้าเข้าไปเพื่อที่จะได้ลืมคำนินทาว่าร้ายของญาติ คือมันจะมีเสียงเข้ามาฮะ ไอ้นี่ขี้เหนียวไอ้นี่อย่างนั้นอย่างนี้เพราะนั้น ช่วยเหลือญาตินี่ช่วยไปเหอะ สมมติญาติมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณต้องเสียเงินไปเนี่ย500อ่ะสมมตินะ พอคุณเสีย500คุณจะคิดไงดีคะ ให้เราได้แน่นอนแต่อาจจะช้าหรือเร็วระยะเวลาบวกดอกเบี้ยดีกว่าเข้าใจไหมฮะ เอ้ยเสร็จไปแล้ววันรุ่งขึ้นมาอีกละ นี่มาอีกรายนึงขอยืมอีก3,000นะ รู้เลยไม่ได้คืน นึกออกไหมขอยืมอีก 3,000 เราก็มาดูเงินเราเราก็บอกว่า เดือนนี้คำนวณแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่แค่500ไม่พอให้ยืม 3,000 จริงๆให้ยืมแค่500ได้ไหมเนี่ยอ่ะตัวเลขให้ดูเลยเนี่ยต้องจ่ายค่าเทอมลูกแค่นี้ต้องซื้อข้าวสารต้องจ่ายค่าไฟเนี่ย มันโอ้ทำไมฉันก็บุญน้อยถ้าฉันบุญเยอะฉันจะให้เลยเธอเลย 30,000 เนี่ยนะแต่เนี่ยดูสิเหลือแค่500เอาช่วย500ได้ไหมอย่างเงี้ย ให้เขาไปอีกพร้อมกับท่องว่าไง
ให้
ให้เราได้แน่นอนแต่อาจจะช้าหรือเร็ว
เราได้แน่นอนแต่อาจจะช้าหรือเร็ว
ระยะเวลาบวกดอกเบี้ยให้ไปเลย500แล้วไม่ต้องหวังจะได้คืนเอา ก็อยู่ไปแต่ก็นึกในใจว่าเอ้าถ้ามีจะให้ถ้ามีจะให้ แล้วเราก็ไปให้ค่าเทอมไปให้ลูกกินขนมกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้ไป นะคะ การช่วยญาติเนี่ยใจที่ได้ให้ช่วยญาติได้ให้ญาติเนี่ยจะสบายฮะ มันเป็นความสุขที่ มันซื้อไม่ได้ นึกออกไหม แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองไปดิคุณลองไปใจดำกับป้ากับน้ากับลุงกับอะไร แล้วคุณจะขุ่นขุ่นมัวมัว มันไม่มีความสุขพอคิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็หมอง หม่นไม่สบายใจ นึกออกไหมคะ เพราะนั้น มันชีวิตนี่มันอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้มันต้องมีญาติมีมิตรต้อง ถ้าทำพลีอันที่หนึ่งคือให้ญาติอันที่สองให้
ต้อนรับแขก
ต้อนรับแขก แขกอ่ะคุณเข้าใจไหมแขกอ่ะ ก็มันเป็นแขกอ่ะนึกออกไหม คือพอมาปุ๊บเนี่ยมันต้องฟรีหมดอ่ะก็เพราะเขาเป็นแขก นอนฟรีกินฟรีนึกออกไหม ไม่ใช่ว่าวันรุ่งขึ้นเราจะบอกว่าเช็คบิล <laughs> ค่าที่นอนเท่านั้นกินน้ำไป3 ขวดเท่านี้มันไม่ได้ และแขกเนี่ยนะเวลามาพักแล้วกลับไปเนี่ย เขาได้รับสิ่งใดประทับใจเขาก็จะพูดถึงสิ่งนั้นตลอดชีวิตเข้าใจไหม ถ้าคุณต้อนรับเขาไม่ดีเลยแค่ครั้งเดียวนะเขาก็จะไปเล่าตลอดชีวิต เจอหน้าใครเขาก็เล่านึกออกไหมโอ้ยใหญ่นั่นนะมันขี้เหนียว ฉันไปถึงนะมันเก็บน้ำซ่อนใหญ่เลยกริบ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  แล้วเอาผ้าห่มเก่าๆมาให้ฉันผืนหนึ่งนะโอ้ฉันน่ะเจ็บใจฉันจะไม่ไปบ้านมันอีกอะไรเงี้ยเจอหน้าใครก็พูดเราเสียหายไหมคะ
เสียหาย
เราจะมาทำดีอีกกี่รอบกี่รอบมันแทบจะกลบเกลื่อนไม่ได้เลย เข้าใจไหม ยกเว้นเราจะไปอัญเชิญเข้ามาเป็นแขกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้อนรับด้วยผ้าห่มที่ทำด้วยเพชรพลอยอย่างเงี้ยนะมันถึงจะเปลี่ยน นะฮะ เพราะฉะนั้นการต้อนรับแขกเป็นสิ่งที่ต้องพลีพอลอสระอีพลีฮะเคยได้ยินไหมพลีชีพเพื่อชาติต้องให้กันแบบ พลีฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องพลีมีอยู่5อย่าง ทำพลีให้กับญาติคืออย่าหวังว่าจะได้คืนแต่อาจจะไปได้จากนาง200ที่ว่าเนี่ย ทำพลีกับแขกทำไปเถอะทำอะไรอีก
ทำบุญอุทิศให้คนตาย
เขาเรียกอะปุพะเปตพลี
ปุพพเปตพี
ต่อไป
เทวตาพีก็คือทำบุญอุทิศให้กับเทวดา
ทำบุญ ทำยังไงอะทำ
ทำบุญอุทิศให้กับเทวดานี่ เทวดานี่เขาไม่กินอาหารที่เรา
ไม่กินอาหารหยาบ
กิน ไม่กินอาหารหยาบแบบพวกเรานะคะ เวลาเทวดานี่จะชอบฟังธรรม
ไม่กินหัวหมูนะฮะ
<laughs> หัวหมู
เทวดาไม่กินหัวหมู
ไม่ต้องเอาไปเซ่นนะ
ไม่กินหัวหมู แล้วพวกเราว่าเอางั้นเอาอะไรเอาผลไม้เอาอะไรไปให้นี่ที่จริงไม่ได้ให้เทวดาให้เรานั่นแหละกิน <laughs> ใช่ไหม แต่การเอาผลไม้อะไรไปพลีบวงสรวงอะไรเนี่ย ก็เป็นเพียงให้เทวดาเห็นว่าเราคิดถึงเขา เท่านั้นเอง แต่ว่ากินนี่ใครกินเทวดากินหรือเรากิน
เรากิน
เรานั่นแหละกินนึกออกไหมเหมือนอะไรเหมือนเราเอาของไปเยี่ยมคนป่วยเคยเห็นไหมคะ
เคย
คนป่วยนะมันป่วยแล้วมันกินไม่ได้เลยนึกออกไหมแล้วเราก็รู้มันกินไม่ได้นะเราก็เอาของที่เขากินไม่ได้นั่นแหละ โอ้เอาทุเรียนลูกเบิ่มเลยเอามาให้เนี่ยก็นั่งคุยอยู่นะสักพักก็แกะซัดกันอะไรเงี้ยนะไอ้พวกเฝ้าไข้เนี่ยกินนะไอ้คนนั้นก็ยิ้มคือคนไข้เนี่ยยิ้มตรงที่ว่าหนึ่งมีคนคิดถึงมีคนเอาของมาให้แม้ไม่ได้กินก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเทวดาก็เหมือนกันที่เขาทำพลีอะไรพวกเนี้ยนะจริงๆอย่าฆ่าสัตว์ไปทำพลี เพราะว่า เทวดาดีๆเขาไม่เอาหรอกนะฮะ จงให้เป็นผลไม้ก็ได้ส่งเสริมการค้าขายผลไม้ไทยและเราก็ได้ทานผลไม้ด้วย นะคะ
ต้อง
อันสุดท้าย
ไม่บอกว่าชอบฟังธรรม
เทวดาชอบฟังธรรม ไม่กินอาหารหยาบเพราะฉะนั้นใครอยากทำบุญให้เทวดาต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์มาแสดงธรรมมาสวดธรรมเขาก็จะเชิญเทวดามาฟังธรรม นี่คือการทำบุญให้เทวดา
สวดเองที่บ้านก็ได้
สวดเองก็ได้นะ ถ้านิมนต์ไม่ไหวเดี๋ยวนี้ใส่ซองเยอะอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่นิมนต์นิมนต์แล้วนะสวดเองซะเลย เชิญเทวดาเองนะในหนังสือสวดมนต์ที่แจกนะก็มีบทเชิญเทวดานะคะ ต่อไปอันที่5
ราชพีก็คือช่วยเหลือราชการเช่นเสียภาษีช่วยราชการในเรื่องต่างๆ
เนาะ อันนี้ สรุปแล้วเราได้เงินมาเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้เรามาทำอะไรก่อน
1เลี้ยงดูตนเองและบริวารให้เป็นสุข 2บำบัดอันตราย 3ทำพลีหรือสงเคราะห์5อย่าง 4ทำบุญกับสมณะหรือพราหมณ์ที่มีลักษณะ3อย่างคือ 1เว้นไกลจากความมัวเมาประมาท 2มั่นคงอยู่ในความอดทนและสงบเสงี่ยม 3ฝึกฝนตนดับกิเลสตนด้วย ระงับกิเลสตน ด้วยตนเองแต่เพียงผู้เดียว
เพราะฉะนั้นที่พูดไปเมื่อกี้ ที่บอกว่าของที่คุณให้ออกไปเนี่ยจะเป็นของคุณใช่ไหมคะจำได้ไหม ของที่คุณให้ออกไปจะเป็นบุญของคุณเนี่ยนึกออกไหม ก็ไม่ได้แปลว่าต้องมาให้นักบวช เข้าใจยังให้อะไรบ้างนะคะพอเราได้เงินมาปุ๊บตอนแรกให้ใครเลย
ให้ตัวเอง
ให้ตัวเองกินให้อิ่มก่อนอย่าไปเดือดร้อนสังคมสองให้ลูกเต้าบริวารเข้าใจไหมพอให้ปุ๊บเนี่ยเริ่มมีผลบุญละตายไปอันนี้ฮะติดตัวคุณไป อันที่สองก็ เอาไปบำบัดอันตรายนะฮะก็เพื่อป้องกันตัวเองเนาะอันที่สามก็เอาไป
ทำพลี
ทำพลีอันนี้ก็ให้ตัวเองอีกละคุณตายไปคุณก็ได้พวกนี้เป็นบุญของคุณนะฮะและอันที่สี่ก็ให้กับผู้สงบบาปผู้ลอยบาป นะคะอย่างนี้ฮะเงินทองที่คุณได้มาแล้วคุณใช้ไปอย่างเงี้ยคุณจะมีความสุข เขาเรียกว่าสุขจากการใช้ทรัพย์ คือความสุขของชาวบ้านเนี่ยมันมีอยู่สี่สุข สุขจากการมีทรัพย์